สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อันดับแรกเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะครับปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดเอาความชื้นแล้วก็ความร้อนนะครับเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าอาจจะมีเมฆเกิดขึ้นนะครับบางส่วนอยู่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และก็บุรีรัมย์นะครับ ในส่วนของการคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีโอกาสของการเกิดฝนเกิดขึ้นได้นะครับเล็กน้อยบางแห่งนะครับส่วนมากจะอยู่บริเวณจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะครับ ในส่วนของตัวเลขนะครับตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็จะถือว่ามีความแตกต่างนะครับของอุณหภูมิในช่วงกลางวันและก็ช่วงตอนเช้าอยู่ค่อนข้างมากนะครับก็อยากจะให้ฝากในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน